การเปลี่ยนแปลงที่จะสร้างกระแสใหม่ในวงการพลังงานไทย ด้วยการแต่งตั้ง ดร.คงกระพัน อินทรแจ้ง เป็น ซี อี โอ ของบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน การขับเคลื่อนองค์กรในเชิงกลยุทธ์ไม่ได้เพียงแค่เป้าหมาย ในระยะสั้นแต่ยังหนุนแข่งขันระยะยาวอย่างมั่นคง ด้วยกลยุทธ์ที่ชัดเจน ดร.คงกระพันมุ่งเพิ่มผลตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้น รวมถึงสร้างคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้เสียอย่างยั่งยืนนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่น่าติดตาม แต่ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกพร้อมการปรับสมดุลธุรกิจ Non-Hydrocarbon ซึ่งอาจเป็นจุด โต้แย้งในวงการดร.คงกระพันมุ่งเน้นธุรกิจ Hydrocarbon ที่เป็นจุดแข็งขององค์กรแต่พร้อมปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ด้วยวิสัยทัศน์ ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน กลยุทธ์นี้จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ คุณคิดยังไงบ้าง มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็นเถอะ ด้วยการแต่งตั้งที่สำคัญนี้ปตท.ไม่ได้เพียงแค่มองหาโอกาส ในระยะสั้นแต่ยังวางแผนอย่างรอบคอบเพื่ออนาคต ที่ยั่งยืน กลยุทธ์ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดแต่เป็นการดำเนินการที่มีเป้าหมายชัดเจนเพ คือสร้างสมดุลระหว่างธุรกิจ Hydrocarbon และ Non-Hydrocarbon ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติบโตในยุคปัจจุบัน ด้วยการขับเคลื่อนองค์กรในเชิงกลยุทธ์ดร.คงกระพันไม่ได้เพียงแค่นำองค์กรไปสู่ความสำเร็จแต่ยังสร้างคุณค่าให้กับสังคมไทย และโลกอย่างยั่งยืน กลยุทธ์นี้จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จหรือไม่ มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็นเถิด เผยแพร่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีปรับปรุง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที